บิ๊กสระแก้ว พาแขกไปไหนวันนี้
อะ
พา
ใครเขาจะเป็นแขก อันนี้เขามาจากแคเมรูน
แคมารูน
Yes แคเมรูน
Cameroon, yes.
ไม่ใช่แขกนะ มึงพูดผิดเดี๋ยวมึงโดนต่อยนะ
อะไรนะจากต่างประเทศอะไรลืม
แคเมรูน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่เราต้องบอกถามว่า Where are you come from?
Where you come from?
I come from Cameroon.
คาเมรูนแพ็คคู่
Can you speak English?
Can you speak English?
Yes. Yes, of course.
พูดได้นิดหน่อย
บอกขายคันที่สี่
บอกว่าพูดไทยชัดกับพ่อมึงอีก
<laughs>
อันนี้นะไอ้ด้วย
วันนี้บิ๊กสระแก้วจะมาหลอกขายคันที่สี่อีก
อันนี้เสียขาม อันนี้พาเพื่อนมาหลอกเพื่อนมา
ครับ
อย่าไปเรียกว่าหลอก ไปยืนใกล้ๆเขาไม่ได้อยู่กับเขา
อ๋อไม่จะได้อยู่มา
เขาพูดไทยได้ไม่ต้องกลัว
เราแบบไม่กลัวอยู่แล้ว
เราก็พูดไทยแต่สำเนียงภาษาอังกฤษ
ใช่
มาจากไหน
มาจากไหน
รถสวยไหมกุญแจอยู่ไหน
So beautiful
รู้จักเยอะมากเลยคนนั้นน่ะ
อ่า
คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า
แคเมรูน
เน่เน่เน่
เป็นคนไทยแล้ว
คนตอนนี้เป็นคนไทยแล้วคนนี้ FC เยอะมาก
รู้จักเยอะมากเลยในช่อง
FC เยอะรู้จักเยอะมากWhat is your name?
K
K
K
Mr. K Mr. K
แบงค์ใช่เหรอ
Student สระแก้วคอมเมนต์
1220
แล้วก็ student วังน้ำเย็นคอมเมนต์
เออไม่ติดว่ะ
โอเค
มิสเตอร์เคมิสเตอร์เคมาซื้อรถอีกแล้ว จะซื้อรถไปรับมาดามที่ไหนมิสเตอร์เค
มาแล้วมาแล้วเออ
Student comment
ซื้อรถใหม่ก็หามาดามใหม่เนาะ
โอเค เอาแล้ว
ซื้อรถใหม่ หามาดามใหม่
เอาแล้วตายแน่
ตายแล้ว
ตายแน่หาเรื่องตายให้เขาแล้ว
ก็ไม่student นักเรียนน่ะ
อ๋อเขาคอมเมนต์เหรอ
นักเรียนมาคอมเมนต์
คอมเมนต์เพียบเลย
มิสเตอร์เคมิสเตอร์เค
จริงจริง
จริง
Mr. K Your name is Mr. K, right?
K, yes.
In the school.
School K.
Yeah, Mr. K.
มิสเตอร์เคมิสเตอร์เควังน้ำเย็นพิทยาค
วิทยาคม
อ่า
วิทยาคม school
Yeah.
แต่ตอนนี้ย้ายมานี่แล้วสระแก้ว
โอเค good
สระแก้ว
I like
Good.
good.
I like inside white, that white
So beautiful.
design in front.
Next 2 year come again. Next 2 year come again and buy the new one, right?
His story.
นี่ you can sleep
Yes.
with your
มาดาม
madam.
Ah.
เออโอเค
Yeah.
โอเค
<laughs>
โอเค
Yeah.
โอเค
มิสเตอร์เค
ครับ
his story in car รถคุณครู
อ๋อรถคุณครู
รถ teacher ใช่ รถ teacher teacher teacher
Teacher teacher teacher มึงไม่ต้องพยายามก็ได้
ไม่เรา
เขาฟังภาษาไทยออก
อ๋อลืมเราก็ลืมตัว
ไอ้ห่า
เราก็พยายามเราลืมตัว
คันนี้น่าจะแบตอ่อนนะ
แบตอ่อนครับ
คันนี้แบตอ่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวจากการแบตอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตให้มิสเตอร์เค
นี่กูอยู่นี่ไม่ใช่นะกูร้อน
ร้อน อ้าวเราก็ต้องไป hot ต่อมิสเตอร์เค
ไปเลยเรียกมาทางนี้
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ครับ
so good so beautiful
โอ้ yeah
so very good
<laughs> Yeah. บิ๊กสแกลจัดให้บอกไงนะ
บิ๊กสแกลจัดให้
No, ราคา
ฟรีราคาอะไร569วะ
569
569,000 บาท แต่ถ้าซื้อวันนี้ 539,000 บาทลดให้เลย 30,000 บาท
ว้าว
ว้าวบิ๊กสแกล
บิ๊กสแกล promotion very good.
คน
โปรโมชั่น very good
อื่นลด 20,000 ให้ 30,000
ให้ 30,000
แต่ถ้าไม่เอาส่วนลดแถมมอไซค์คันละเกือบ 50,000 If you buy now, I give you the motorcycle, a new one
Free.
free.
ฟรี
Promotion is
Yeah, promotion.
<laughs>
เมื่อเช้ามีคนได้ไปแล้ว In the morning someone got it
I saw it yesterday.
yesterday.
Yesterday I saw on Facebook.
Somebody take.
Someone.
ของแท้
Yeah.
บิ๊กของแท้บิ๊กของแท้
บอกไงบอกบิ๊กสแกลของ
Can
แท้นะ
you speak? บิ๊กของแท้บิ๊กของแท้
I buy บิ๊กของแท้
มันดี
I buy CHR. I don't get motorcycle.
โอ้ขาดทุนแล้วไอ้ขาดทุนแล้ว
ออกประกันแล้วออก้ประกัน
โอ
Insurance. Let's go, let's go, let's
ร ถเกือบ 700,000 ให้เหลือ 500,000 ขาดทุนเยอะแล้ว
ขาดทุนยับแล้ว
I know, I know, I know.
โอเค
Very hot.
เดี๋ยวทำสัญญาเลย เอกสารไว้ทีหลัง
อันนี้เป็นคุณครูเหรอ
Yes, sir.
อ๋อทำนานยังครับ
พี่โจสวัสดีครับ
รู้จักด้วย
รู้จักด้วย
My first time what from her.
อ๋อ first time บอฟ for her
Yeah.
โอเค อันนี้มาเอาเมื่อไหร่นะ
I think
ไปคิดก่อน
ไปคิดก่อน
when she
ต้องไปปรึกษามาดามด้วยไหมครับมิสเตอร์เค
เจอแล้วตอนนี้เจอแล้ว แล้วก็
ไป
ไปนอนซาบ้าแล้วก็คิดว่าไปรับมา
Okay, if you have any problem and you come here and
เราก็
talk to me.
Okay.
I will.
Come to me and I
Ah, yeah.
Yeah. Okay.
Come with him.
And then he will bring me to big boss.
Ah, come with him and talk to me, okay?
<laughs>
Okay.
โอเค
อ่ะโอเคครับงั้นก็ขอบคุณมาก วันนี้เป็นลูกค้าคันที่
ครับ
3 แล้ว
แล้วก็จะเป็นคันที่ 4
next 2 year four โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคงั้นก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ ฝากครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับ รถแท้คอนแท้นะครับ เป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วนะครับ สวัสดีครับ